สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกูลค่ะหมอดาวจบจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะและปัจจุบันนะคะหมอเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ หลายคนนะคะทำไมถึงกลัวการที่อายุเยอะขึ้นนะคะจริงๆเนี่ยอายุก็เป็นเพียงตัวเลขค่ะแต่ที่น่ากลัวกว่าตัวเลขที่มากขึ้นก็คือความเสื่อมชรานั่นเองใช่ไหมคะและจริงๆความเสื่อมเนี่ยถ้าบอกว่าเกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยมันจะมีเรื่องของทั้งอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในค่ะอวัยวะภายนอกร่างกายนะคะยกตัวอย่างเช่นผิวหนังนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราอายุมากขึ้นอย่างเช่นรุ่นยายคุณปู่คุณย่าหกล้มเห็นไหมคะทำไมถึงเป็นแผลแล้วดูไม่หายสักทีหายยากเหลือเกินอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนค่ะแล้วอวัยวะภายในล่ะคราวนี้ปัญหาคืออวัยวะภายในเนี่ยไม่ต้องรอถึงขั้นเป็นคุณปู่คุณย่ากันหรอกนะคะอย่างพวกเราเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย30 ปีขึ้นไปเนี่ยอวัยวะภายในเริ่มเสื่อมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะดังนั้นค่ะเราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองการดูแลตัวเองที่ถูกต้องนะคะก็ต้องเริ่มจากการรับประทานอาหารที่เหมาะสมที่มีประโยชน์กับร่างกายรวมไปถึงการพักผ่อนนอนหลับที่ต้องมีคุณภาพด้วยการขับถ่ายเอ่ยกิจกรรมทางกายเอ่ยนะคะไม่ได้เลยค่ะเพราะอย่างไรเสียนะคะผลลัพธ์ที่ได้จากการที่เราดูแลตัวเองก็จะปรากฏให้เห็นในรูปแบบของความเสื่อมว่าจะเสื่อมมากหรือว่าเสื่อมน้อยนั่นเองค่ะ และสารอาหารกลุ่มที่จะช่วยทำให้ร่างกายนะคะทำงานได้อย่างดีในเรื่องของกระบวนการซ่อมแซมตัวเองอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า ADM นั้นได้แก่ สารสกัดจากซังข้าวโพดสีม่วงนะคะสารสกัดดีลิโมนีนะคะรวมไปถึงกลุ่มที่เป็นไลโคปีน alpha lipoic acid นะคะ citrus bioflavonoid น้ำมันปลา quercetin สารสกัดจากโรสแมรี่รวมไปถึงโคเอนไซม์ Q10 และวิตามิน D3 นะคะสารสกัดที่หมอว่าวิตามินที่หมอว่ามาในกลุ่มนี้นะคะจะมีส่วนช่วยในกระบวนการซ่อมแซมตัวเองของร่างกายค่ะ และเมื่อพูดถึงน้ำมันปลาแล้วนะคะหลายคนเนี่ยรู้จักกันดีค่ะแต่รู้ไหมว่าน้ำมันปลานั้นนะคะมีความสำคัญกับกลไก ADM ที่ว่านี้ด้วยเพราะในน้ำมันปลานะคะจะมีสารสำคัญก็คือโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 นั่นเองซึ่งโอเมก้า 3 จะประกอบไปด้วย EPA และ DHA ค่ะที่สำคัญเลยค่ะคือร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างโอเมก้า 3 ขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์นะคะจำเป็นอย่างยิ่งยวดค่ะที่ร่างกายของเราจะต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น EPA เนี่ยช่วยในการไหลเวียนของระบบโลหิตค่ะทำให้นะคะการไหลเวียนของระบบโลหิตหรือว่าเลือดเนี่ยนะคะไหลเวียนได้ดีทั่วสารพังร่างกายก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์แข็งแรงและซ่อมแซมร่างกายด้วยในส่วน DHA นะคะก็มีความสำคัญของระบบประสาทระบบสมองนะคะช่วยเรื่องของการป้องกันนะคะดูแลชะลอความเสื่อมของระบบประสาทและสมองอีกด้วยค่ะและคำถามว่าจะเลือกผลิตภัณฑ์น้ำมันปลาแบบไหนที่มารับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ เราก็ต้องดูอย่างแรกเลยนะคะ มาตรฐานการผลิตค่ะว่ามีเลขที่อย.จดแจ้งชัดเจนไหม รวมไปถึงต้องดูแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์น้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาที่ดีจะต้องมาจากปลาทะเลน้ำลึก และปลาทะเลน้ำลึกที่ว่าเนี่ยต้องอยู่ไกลจากชายฝั่งนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าปลาทะเลน้ำลึกนั้นจะมีสารโอเมก้า 3 นะคะ มี EPA DHA ที่เหมาะสม และการที่อยู่ไกลจากชายฝั่งนั้นนะคะ ก็คือจะลดการปนเปื้อนของเคมีที่อาจจะมาจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้ๆชายฝั่งนั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าการรับประทานสารสกัดซึ่งเป็นน้ำมันปลาเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติมีการปนเปื้อนของเคมีโลหะหนักนะคะ สารปนเปื้อนต่างๆที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าได้ของเสียแทนที่จะได้ของดีเนาะสำหรับที่หมอดาวกล่าวไปนะคะ สารอาหารต่างๆต้องจำไว้ให้ดีค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราต้องการให้สารอาหารกลุ่มนี้ค่ะ มาช่วยปกป้องซ่อมแซมร่างกายอวัยวะของเรา เพื่อที่ให้เราเนี่ยดูเยาว์วัยค่ะ การที่เราจะเยาว์วัยได้ต้องลดความสึกหรอ ลดการเสื่อมของร่างกายนั่นเอง เพื่อให้เราเนี่ยมีความอ่อนวัยอ่อนเยาว์สดใสตลอดไปค่ะ อย่าลืมว่าอวัยวะของเราเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักรกลนะคะ ที่จะหาอะไหล่มาทดแทนซ่อมได้นะคะ แต่ร่างกายของเราค่ะ มีอวัยวะที่เป็นของเจ้าตัวเนี่ยเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะ ต้องซ่อมแซมดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีค่ะ ไม่มีเปลี่ยนนะคะอะไหล่ที่ว่าเนี่ย